คลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นเนาะเดี๋ยวเราตั้งชื่อกันก่อนนะครับจะตั้งว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยเพราะว่าสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตลอดนะครับกดที่ชื่อเราข้างบนเลยเนี่ยสามารถตั้งได้ตลอดนะครับ โหมดการเล่นออนไลน์นะครับจะมีอยู่2โหมดเนาะโหมดข้างบนสุดนะครับตัว HOST เนี่ย ก็คือ โหมดสร้างห้องนะครับใครที่จะสร้างห้องเนี่ยก็คือเข้าโหมดนี้เนาะโหมดที่2นะครับ JOIN หรือว่า Join นะครับก็คือโหมดเข้าเล่น ห้องที่เพื่อนสร้างนะครับหรือว่าเข้าไปเล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับซึ่งโหมดการเล่นออนไลน์เนี่ยเราต้องใช้เพชร5เพชรนะในการเข้านะครับสามารถดูโฆษณารับเพชรได้เลยนะครับตรงที่มันเป็นรูปจอทีวีเนาะได้ครั้งละ5เพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นกัน วิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับหรือว่าวิธีการเล่นออนไลน์เนาะวิธีเปิดไมค์นะครับผมทำคลิปไว้หมดแล้วแหละไปดูได้ในช่องเลยนะครับ พอเราเข้าเกมมาครั้งแรกเนาะจอนะครับมันจะหมุนกล้องไวอะไรแบบนี้นิดนึงแล้วก็ ในตัวเกมเนี่ยมันจะมืดๆนะครับให้เรามาที่ตั้งค่าตรงฟันเฟือง แล้วก็มาคำว่า setting นะครับเดี๋ยวเอาความไวหน้าจอก่อนมาคำว่า gameplay แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับให้มันประมาณ 15-20 นะครับหรือต่ำกว่านั้นก็ได้แล้วแต่เรา ผมจะตั้งไว้ที่ 16 นะครับ ลองหมุนดูนะครับโอเค ถ้ายังเร็วอีกก็ปรับลดมาเนาะแต่ถ้ามันช้าไปก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นแสงสว่าง มาคำว่ากราฟิกนะครับปรับตรงนี้ ให้มันสุดเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับปรับให้สุดเลยสีช่องเนี้ยปรับให้สุดนะครับ จอมันก็จะสว่างขาวแบบนี้แหละ ทีนี้ สีของตัวละครนะครับแต่ตรงตัวหนังสือข้างบนหัวเลยแล้วก็เลือกสีที่ชอบนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกัน ระบบการเล่นนะครับก็คือการเข้าไปหาของเก่าเนาะมาขายนะครับให้ได้ตามราคาที่เกมกำหนดซึ่งรอบนี้ผมจะต้องหาให้ได้ 9.016 นะครับ มีรถเข็นให้เราไว้ใส่ของนะแล้วก็ตรงนี้บอกราคานะครับเวลาเราของมาใส่ตรงเนี้ย มันจะสรุปรวมราคาให้นะครับถ้าครบ มาขายตรงนี้แหละนะครับถ้าครบเนาะแต่ว่า ระหว่างที่เรากำลังหาอยู่เนี่ยนะครับตัวเกมมันจะสุ่มผีนะสุ่ม monster นะครับมาเฝ้าของ มาฆ่าเรานะครับ ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะบางด่านนะครับ ถ้าบวกนะครับมันจะมีรูปบวกใช่ไหมบวกก็คือดันออกนะครับแบบนี้ มันติดเดี๋ยวบวกคือดันออกนะครับถ้าลบคือดึงเข้าหาตัวแล้วก็ถ้าจะหมุนก็กดตรงกล่องหมุนนะครับ แล้วก็มุมบนซ้ายเนี่ยมันจะเป็น บวก100ก็คือพลังชีวิตเรานะครับสายฟ้า40ก็คือพลังงานนะครับ ในการวิ่งมันจะมีปุ่มวิ่งอยู่นะครับตรงเป็นสายฟ้าสีแดงอันนี้คือเดินปกติใช่ไหมแล้วก็ถ้ากดสายฟ้าสีแดงๆส้มๆเนี่ยมันจะเป็นการวิ่งนะครับแบบนี้ แล้วก็ข้างบนปุ่มสายฟ้าสีแดงเนี่ยมันจะมีกล้องสีขาวใช่ไหมอันนี้คือเราสามารถกดดูโฆษณาเพื่อดูแผนที่นะครับ แผนที่รอบนี้แล้วก็ดูตำแหน่งของผีได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกปุ่มนั่งปุ่มกระโดดนะครับ อันไหนที่มันเก็บได้นะครับมันจะขึ้นกรอบสีเหลืองๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เวลาดึงนะครับมันจะบอกราคานะอันนี้คือ500ใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้เราดึงเบาๆนะครับถ้ามันไป กระแทกนะครับกระทบกระเทือนนะราคามันจะลดนะ เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยราคามันก็จะลดเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นดึงระวังด้วย พอมาใส่ตรงนี้นะครับมันจะสรุปราคารวมให้ ถ้าของอันไหนมัน ใหญ่ๆนะครับมันจะหนักแต่ว่าราคามันจะแพงนะ อันนี้ราคา4เลยนะ ระวังด้วยนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าจะเล่นเกมนี้จำ ทางออกให้ดีนะครับ เราเข้ามาทางไหนคือเราต้องออกไปทางนั้นนะจำให้ดีนะครับ ระวังไอ้พวกตุ๊กตาด้วยนะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับ เวลาเรากดนะ ไอ้พวกเนี้ยมันจะเรียกผีมานะครับเสียงของมันอ่ะ เรามาถูกทางใช่ไหม ถูกละถูกละ แล้วก็มาชั่งตรงนี้นะครับ อันนี้คือผ่านละนะครับ เดี๋ยวรอระบบ พอผ่านแล้วนะครับให้เราวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ เพื่อไปยังเลเวลต่อไปนะครับหรือว่าด่านต่อไป ก่อนที่จะไปด่านต่อไปเนี่ยเราจะมาที่ร้านค้าก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี 10K ใช่ไหม 10K ก็ได้จากรอบเมื่อกี้ครับ นั่นแหละเราสามารถเอามาซื้อของได้ ถ้าเราชี้ของพวกเนี้ยข้างล่างมันจะบอกนะว่าคืออะไรนะครับ อย่างเช่นอันนี้คือกับดักนะ ราคา 3K นะครับเป็นของพวกที่เราจะพกไปนั่นแหละนะครับ อันนี้เหมือนเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้า อันนี้ระเบิดนะครับ อันนี้ก็มันเป็นระเบิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมฮิลเลือด เดี๋ยวผมจะพก สมมุติว่าผมจะพกอันนี้ไปใช่ไหมพกระเบิด ราคา 3K นะครับ แล้วก็ลากมาแล้วก็เราวางไว้ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราไม่ซื้ออย่างอื่นแล้วนะ แต่ถ้าซื้ออย่างอื่นด้วยก็ลากมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะจ่ายเงินเรากดปุ่มนี้ เรียบร้อยนะครับ สามารถไปด่านต่อไปได้เลย ก็คือมากดตรงนี้ ทางด้านขวามือนะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ คือของที่เราซื้อมานะ แล้วก็มาลากใส่ช่องได้นะครับ หยิบมานะครับ จากนั้นกดปุ่มสีแดงๆ เห็นไหมที่มันเป็นสีแดงๆ ลูกศรสีแดงๆ นี่คือวิธีการใช้นะครับ โดยตัวเอง ก็คือกดปุ่มลูกศรสีแดงๆอ่ะแล้วปล่อยนะครับ นั้นหนีห่างออกไป รอบนี้เดี๋ยวเราวิ่งหาผีกัน เมื่อกี้ไม่เจอผีนะครับ ถ้าเราตายก็คือ game over เนาะ กลับไปเริ่มเล่นใหม่นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะแต่ว่าเวอร์ชันนี้ไม่ใช่เกมของแท้นะครับนะก็พอเล่นแก้ขัดได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า